ครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคกับหลวงปู่หมุนนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชคไปนำกันเด้อปู่เด้อ สาธุ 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 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 งวดที่แล้วครับ เลขธูปเนาะ 3 โอ้ 636 กะถ้ากลับเลขกะเข้าอยู่ได้ครับ 92 ครับ เบิ่งดีๆ นะครับเด้อ 636 บ่าวหน่องกะสิกลับเป็น 939 หรือว่าสักกะ 923 หรือ 329 นะครับ สาธุ สาธุ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้ครับผม หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ บ่าวหน่องสิมาตามต่อเนาะ เดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกันแล้วกะไปรับโชคนำกันครับผม ไปลุ้นเลขธูปนำกันนำครับ เอามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเนาะ สาธุ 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 สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดบ้านจานครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคครับผมกับหลวงปู่หมุนครับ ตามต่อครับผม งวดที่แล้วครับ ถ้าไล่เลขดีๆ เลขเข้านะครับ 92 แต่ว่าบ่าวหน่อง แต่ผู้อื่นผมบ่ฮู้นะว่าไล่ถืกบ่ แต่บ่าวหน่องไล่ถืกครับ 92 ครับ งวดวันที่ 16 มิถุนาที่ผ่านมา มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคตามต่อครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชคไปนำกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ มีหยังบ่าวหน่องกะอยากเอามาแบ่งปันครับผม บ่าวหน่องกะหาแนวทางเนาะครับเนาะ มักบ่มักกะขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมครับผม โชคดวงแต่ละคนบ่คือกันครับ เดี๋ยวมาไหว้ปู่นำกันแล้วกะมาลุ้นโชคนำกันครับว่างวดนี้บ่าวหน่องสิจุดธูปได้ตัวใดครับผม ไปไหว้ปู่นำกันแล้วกะไปลุ้นโชคนำกันครับ ปู่เอ้ย มื้อนี้ลูกสิมาขอโชคเด้อปู่เด้อ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ขอให้ปู่มอบโชคให้สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เขาได้รับโชคไปนำกัน ขอบารมีหลวงปู่หมุนมอบโชคให้ลูกให้หลาน ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เด้อปู่เด้อ ปู่ครับ มื้อนี้ผมบ่าวหน่องสิมาขอโชคกับปู่ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 งวดที่แล้วบ่าวหน่องได้รับโชคครับ 92 เลขธูปปู่ งวดนี้ขอให้ปู่มอบโชคให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาถูกลอตเตอรี่สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ขอบารมีหลวงปู่หมุนมอบโชคให้สู่ผู้ทุกคน สาธุ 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 บ่าวหน่องจุดธูปดอกนี้ ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ผู้ใดซื้อรางวัลก็ขอให้ถูกรางวัลครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ ผู้ใดได้มีโอกาสก็แวะมากราบไหว้ปู่ได้เด้อ เลขธูปนี้ที่บ่าวหน่องจุดขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดที่ 1 กรกฎาคม 65 ขอบารมีหลวงปู่หมุนมอบโชคให้สู่ผู้ทุกคนลูกหลานที่เพิ่นนับถือ ที่เพิ่นให้เคารพรักปู่เด้อ สาธุ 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 เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเนาะ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชคนะครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ มา เดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเสี่ยงเซียมซีนะครับ บ่าวหน่องจะเสี่ยงเซียมซีสองเทื่อครับ บ่าวหน่องสิเสี่ยงเซียมซีสองเทื่อ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่าเลขเซียมซีที่บ่าวหน่องสิเสี่ยงมื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ เผื่อว่าถ้าลุ้นโชคอีกนะครับเนาะ นอกจากเลขธูป ครับ บ่าวหน่องสิเสี่ยงเซียมซีสองเทื่อเด้อปู่ ขอให้ปู่มอบโชคให้สู่ผู้สู่คนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่ง ขอให้เขาได้รับโชคไปกับบ่าวหน่องเด้อปู่เด้อ สาธุ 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 เลขเซียมซีตัวแรกครับผม 07 ครับ 07 07 หรือ 01 ก็ได้ครับผม 07 หรือ 01 ครับผม เลขงามครับ เลขงาม 07 ครับ หมายแรกครับ 07 เดี๋ยวมาเบิ่งหมายที่สองครับผม สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอผู้ใดเข้ามาเบิ่งรับโชคไปนำกันเด้อปู่เด้อ ขอบารมีหลวงปู่หมุนมอบโชคให้ลูกหลานครับ เลขมันบ่ค่อยชัดครับ แต่ว่าเบิ่งก็คือ 16 16 19 ครับ 16 หรือ 19 ได้ครับผม หรือ 97 67 ลองครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้นะครับเด้อ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชค และไปรอลุ้นเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเนาะ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับผม อริยสงฆ์อีกองค์หนึ่งครับที่บ่าวหน่องให้ความนับถือนะครับ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ขอให้ลูกได้รับโชค ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชคเด้อปู่เด้อ ผู้ใดศรัทธาให้เขาได้รับโชค งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมาจุดธูปขอโชคกับหลวงปู่หมุนครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปตัวแรกกันครับผม เลขธูปตัวแรกครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 3 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 3 ครับผม สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ได้รับโชค งวดที่แล้วครับ 92 ครับ งวดที่แล้ว 92 งวดนี้สิเป็นตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม เลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เนาะ ตัวแรกครับผม หมายเลข 3 ครับผม สาธุ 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 หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ครับ โอ้ ตัวที่ 2 ครับผม หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเนาะ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งครับ หลวงปู่หมุน องค์ยืน อันนี้หลวงปู่ใหญ่ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชคไปนำกัน เลขธูปตัวที่ 2 ครับผม หมายเลข 4 ครับผม 34 34 34 อีหยัง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม สาธุ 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 หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน อย่าลืมจดไว้นะครับ เบิ่งแคป เบิ่งไว้แล้วก็แคปไว้นำเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ความพอใจของคนเบิ่งนะครับ บ่าวหน่องก็หาแนวทางครับมาให้ มักบ่มักก็พิจารณาเอาครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นตัวที่ 3 กันครับผม 34 ครับ 34 เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่ 3 ครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับผม เลขธูปตัวที่ 3 ครับ ใกล้ชัดเจนแล้วครับ เลขธูป 34 ครับ 34 34 หยังก็เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาและก็ความเชื่อนะครับ บ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาเชื่อ เรื่องแบบนี้มันเชื่อด้วยตัวของเจ้าของเองครับผม สาธุ สาธุ 34 34 34 นะ ก็น่าจะฮู้แล้วครับ แล้วก็ว่าเลขธูปเป็นตัวใดเนาะ แต่ว่าก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค เดี๋ยวบ่าวหน่องสิบอกครับว่า เลขตัวนี้คือเลขอีหยัง เลขตัวนี้ได้มาจากไส ตรงกับเลขอีหยังนะครับเนาะ สาธุ สาธุ นี่ครับ มือบ่าวหน่องพยายามจะให้นิ่งที่สุดนะครับ เพื่อหยัง เพื่อย้านธูปขยับครับ ถ้าธูปขยับหรือธูปหมุนจั่งซี้ ก็สิได้เห็นกันไปเลยครับ สาธุ สาธุ บารมีหลวงปู่หมุนครับผม หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ อายุหลวงปู่ก็ 109 ปีนะครับเนาะ อายุหลวงปู่ 109 ปี จั่งใดก็ เลขก็ออก 10 19 09 ออกมาเรื่อยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปมื้อนี้ครับผม เลขธูปมื้อนี้อ่ะ ชัดเจนแล้วครับ ชัดเจนแล้วครับ เลขธูปหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน สาธุ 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 347 ครับผม 347 หรือ 341 ครับผม เลขธูปตัวนี้ ท่านผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องสิฮู้นะครับว่า เลขเหมือนกับอีหยัง นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกบ่าวหน่องนะครับ ว่าเลขธูป 347 นี่ ตรงกับเลขอีหยัง แล้วก็เฮาก็มารับโชคนำกันครับผม สาธุ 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 สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชคนะครับ สาธุ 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 บารมีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ 347 นี่ ตรงกับเลขอีหยัง ผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องกะคอมเมนต์เข้ามาบอกบ่าวหน่องได้นะครับเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ